เริ่ม
สวัสดีครับผมนายกิติพงศ์บุษริครับมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อเปอร์ครับ
นี่คือตัวเปิดอ่ะเชิญ present เลย
ครับอันนี้ก็เริ่มเพลงครับอ้าวทำไมมันไวจังพี่อันนี้มัน อันนี้ก็เดินตามผู้หญิงครับ
เร็วจัง
เหมือนกับอยากไปทำความรู้จักนะครับอันนี้ก็สะกิดสะกิด เฮ้ย ผู้หญิงก็หันมา
ผู้หญิงเหมือนกันนะ ดูน่ารักดี
ครับอันนี้เป็นบาทเข้าปาร์ตี้ครับเย็นนี้อันนี้มันเป็นฉากแบบ เหมือนกับ
อ๋อเดี๋ยวเอาเพิ่งเข้าเพลงเหรอ
ร้องไม่ครับมันทำไมไม่ดังพี่ตอนแรก
พี่จะรู้ไหมเนี่ย
เสียงมันต้องเข้าเลย
เหมือน เสียงไมค์เปล่าพี่
ฮะ
พี่โจต้องเบาเสียงอีก
นะครับ อันนี้เป็น intro เพลงอะครับมันจะแบบ see you เท้า see you นาฬิกาประมาณนี้
เพื่อให้สื่อว่า
เหมือนกับแบบอยากให้รู้ว่าเฮ้ยใคร
เวลาเดินไป
<laughs> ครับนี่ก็รู้จักผู้เจอผู้หญิงอะครับชอบเฮ้ยสเปคเลยก็เดินตามอยากทำความรู้จักนี่ครับ พอเดินตามก็อ่ะสะกิดสะกิดนะ
โอเค
ทำความรู้จักหน่อยครับ อันนี้ผู้หญิงก็เอ้ยเล่นตัวหน่อยถ้าอยากรู้จักก็เนี่ยนะมาปาร์ตี้นี้นะเอ้ยคืนนี้
โอ้โหเล่นตัวมากเลย
<laughs> ยังไม่ให้ยังไม่ให้ไงก่อนพี่
ปล่อยเต็มที่เลย
อันนี้เหมือนกับเอ้ยผู้หญิงร้องเพลงโต้ตอบโต้ตอบกันพี่
นึกว่าให้บัตรโรงแรมเลย
เอาอย่างเงี้ย นี่คือไปเต้นแล้วเหรอ
ยังอันนี้มันเหมือนแบบ เป็นฉากซีนแต่มันแบบไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอะไรมากเท่าไหร่ เหมือนมันเต้นนะพี่เป็นขั้นซีนเนื้อเรื่อง
มันเต้นยังไงวะ
เต้นอย่างนี้แหละเต้น
<laughs> ยังคิดท่าเต้นไม่ออกครับ
พวกคลิปแอนิเมชันนะ
อันนี้เป็นแบบมีผู้ชายอีกสองคนเข้ามาเต้นเหมือนแบบ battle กันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายครับ
อ๋อ
ไม่รู้มันจะมันเหมือนที่คิดไว้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ถ้าเป็น MV ประเภทเนี้ยถ้าเป็นเพลงเร็วอ่ะยังไงภาพก็ต้องตัดเยอะไม่เยอะไม่มัน
ใช่ครับคือมุมกล้องต้องแบบเร็วนะพี่
ที่อนุโลมให้ใช้เทคนิค After ช่วย
ครับ อันนี้เป็นแบบมาผับแล้วพี่รถเลื่อนเข้ามาจอด
ผับหรือเล้าเนี่ย
<laughs>
เวอร์จินผับ
เออจิ้น
ประตูเปิดไปเข้าผับเลย โอ
ใช่พี่
้ นึกว่าจะ
อันนี้ทำความรู้จัก
ไปที่นั่งก่อนแล้วค่อยเข้าห้องอีกที
เจอแล้ว อันนี้ชนแก้วแล้วครับตอนนี้เริ่มชนแก้ว
กลายเป็นหนูอะ
อันนี้ก็เหมือนเดิมครับเหมือนกับร้องเพลงโต้ตอบกัน
เพลงอะไร
ฟังก็จบเพลงอ่ะ
เต้นกันอยู่
<laughs> เพลงนี้เหรอครับ
แล้ว เร็ว จบยังเนี่ย
ก็เต็มเพลงอ่ะทำเต็มเพลงเลย
ยังครับ เต็มเพลง
อืม มันต้องใช้แบบชีวิตจริง
<laughs> ต้องไปหา
เรา
ก็ถ่ายพี่ตั้ม
ประสบการณ์ก่อนใช่ไหมพี่
เรายังไม่เจอผู้หญิงก่อน เราค่อยไปเจอ
อ๋อเจอในผับเหรอ
อ๋อไม่เจอนะครับอันนี้เหมือนกินเหล้ากินเหล้า
ในผับเหมือนชีวิตจริงอ่ะ แล้วก็เต้น เมียมีเมียพี่โทรมานี่เมียไม่มาแสดงว่าเมียไม่มีเราก็เต้นกันแล้วก็ไปจีบ
อ่ายกเอายกเอาครับ
สีต้องมีทาสีด้วย
สาว จีบสาว เหมือนพี่โจเนี่ยเมีย
ไม่มี
ความจริงนั่งอยู่ข้างๆหรือเปล่าพี่
ต้องไปศึกษางาน motion เยอะๆครับ
ครับ
อาจจะแบบทำแค่ขยับแค่ตัวเดียวแบบให้ภาพนิ่งกันนะฮะเตอร์ทำช่วยนิ่งขึ้นเด้งลง ให้พาทิคูล่าทำอ่ะทำสองสามตัวพอแล้วสุ่ม ได้หมื่นคนเลย เต้นกันเต็มผับเลยตัดแสงนะจบ
ไปเจอผู้หญิงในผับไม่ดีกว่า
ส่งจูบด้วยใจร้อนนั่นเนี่ย
<laughs> ใจร้อนเริ่ม
โคตรโบราณส่งจู
เริ่มเมาเมาแล้วพี่ตอนนี้เริ่มเมาแล้ว ฮะเริ่มเต้นแบบเมาเมา
เมา นี่เมียไม่มา
อันนี้คือควันบุหรี่หรือว่าอะไรเนี่ย
เมาเมาตาลายนะ
อ๋อตาลาย
ฟัง
จูบเหรอ
<laughs> ต้องเจอ
เอาไม่ร้องกันเหรอ
ไม่ลองแล้วครับตอนนี้อันนี้เมาไปไหนไม่ได้แล้วพี่เดี๋ยวผู้หญิงต้องพาเป็นคนพากลับ
ลองใหม่ลองใหม่
<laughs>
สีสู
รถคันเดิมครับออกไปแล้ว
รถรุ่นอะไรเนี่ย
ยังคิดชื่อรุ่นไม่ออกครับ
จบเหรอ
ยังมีเดี๋ยวมีเรื่องราวต่อนี้ปุ๊บเช้าขึ้นมาแล้วมีริงโทนเข้าโทรศัพท์ตอนนอนอยู่
อืม
นอนอยู่ริงโทนเข้าปุ๊บ
เอาโทรศัพท์บอกเป็นคนโทรเข้าไม่ใช่
เออ
รีโทร
เออ
ลิงโทน
เฮ้ยเอ้ยตื่นตื่นขึ้นมา
นาฬิกาปลุกดีกว่าไหมถ้างั้นนะ
อ่า ไม่ผมจะใช้เพลงเดิมไงพี่แบบเป็น
แล้วมันก็งง
เสียงเรียกเขาอ่ะแล้วก็
ไม่ไม่กับผู้ชายอ่ะ
<laughs> แล้วหันไปข้างก็เจอผู้ชายเหมือนกันแล้วก็จบครับ
เออเตะปลั๊กเครื่องทำความเย็นแน่เลย
อืม
กุ๊ก ตั้งไปดูคู่เลยคอมเมนต์
ผมไปแล้วเมื่อกี้
กลัว เสียวเรื่องจังหวะให้ดูเรื่องจังหวะเพลงกับภาพอะ เพราะถ้าเพลงเร็วๆอะ ถ้าเกิดยืดยืดเยอะๆอย่างเงี้ยส่วนมากเพลงเร็วมันไม่ค่อยเน้นในเรื่อง มากสักเท่าไหร่มันเน้นอารมณ์ ถ้าอารมณ์ไม่ได้มันก็น่าเบื่อ แล้วก็ ระวังเรื่องแอนิเมตถ้าเต้นไม่มันมันก็เออ
อืมอืมผมก็กลัวเหมือนกัน
นี่มันไม่ยากหรอกเต้นมันก็ไม่ยากนะต้อง
ทำ
ไม่
โยกสุด เวอร์หน่อยอะไรเงี้ยดูท่าอีกเต้นอ่ะน่ะมัน
<laughs>
มัน
ให้อีกก็เป็นแบบได้
ก็ถ้าเมติกก็โอเคอะ
อันนี้ให้เฮงเต้นให้เฮงเต้นให้ดูก่อนเฮงอยากกลับไปแล้วเนี่ยให้เฮงเต้น
โอเคแล้วอะดูแล้วรู้เรื่องเลยอะไม่ต้องอธิบายเยอะ ก็คิดว่านะ อืม
ต่างจากมอสเลย
เพ
ช่วย
แต่มันเข้าใจมากไปว่าคือแบบมันไม่มีไอ้นี่ป่ะ
เพลงมันมากเลย โย
มัน
โย
ภาพอาจจะยังสับน้อยอยู่ยังตัด motion จะมีแบบภาพลูกไฟดิสโก้แฟลชแสงเลเซอร์อะไรอย่างนี้บ้างก็ได้ไงประหยัดเวลา เพราะ MV จริงๆเขาก็ไม่ค่อย
เพราะ ไม่ต้องเน้นภาพหมดก็ได้เน้นตัวแบบเมียไม่มีอะไรเป็นคำก็ได้เน้นคำแบบ motion
เออพี่คิดถึงไอ้นี่อยู่เขาเรียกว่าเด็ก
แสงสาดสาด
After ต้องทำกันอะที่เขาคำขึ้นทีละคำอ่ะปุ๊บพลิกไปพลิกมาเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ
อ๋อเป็นเหมือนพวกอินโฟกราฟิก
ประมาณนั้นน่ะจะเป็นบางท่อนอย่างเงี้ยเออใช้แบบนั้นผสมก็ได้
นี่ท
แล้วต้องให้มันดูมันด้วยแบบ ให้มันตรงกับคำแล้วก็ตัดปุ๊บพลิกไปพลิกมาหมุนบ้างอะไรบ้าง
ำมันเป็น 3D หรือว่า 2D เนี่ย 3D เหรอ
ที่ให้ผสม After
แล้วตอนที่ไปเจอไอ้ผู้หญิงที่เดินอยู่อะ ฉากด้านหลังเป็นอะไร
ใช่ด้านหลังก็
ก็ทีเดียว
3D อาจจะแบบมีการ
แล้วมันไปเจอผู้หญิงได้ไงอะ
เหมือนแบบเดินบนข้างถนนอย่างนี้นะครับ
มันก็ต้องมีฉากด้านหลัง
ใช่ครับ แต่ผมคิดว่า
เดิน เดินมาเจอหน้าผับก็ได้
ใช้กำแพง
ไปเจอในผับเลยดีกว่าแบบ
เจอในภาพเลย
ดำเนินเรื่องมาก่อนว่าเนี่ยเรา
เออ
ออกจากบ้านไม่ยังไม่มีแฟน
ยาวเลยช่างแล้วเจอหน้าผับเลยดีกว่า
แบบเราหนีแฟนมาเที่ยวเนี่ยปุ๊บไปถึงผับปุ๊บเจอผู้หญิง นี่เมียไม่มาเว้ยดีใจ เต้น
เมียนอนอยู่ห้องอ่ะชั้นแปด
เออ
ทำคอนโดทำคอนโด ชั้นแปดเลยชั้นแปดชั้นแปดชั้นสองอ่ะทำได้
ได้นะ
อ๋อกลับตี 2นะ
แต่ถ้าไปเดินเห็นผู้หญิงเดินอยู่ฉากด้านหลังคิดไม่ออกเป็นอะไรเป็นถนนเหรอ
ครับ
มี
ถนนไม่ยากนะใช้
มีสองคนเหรอ
ถนนแล้วก็มีพวกใบประกาศใบปลิวอะไรให้ดูแบบ
เต็มในเมือง
เพราะว่าผมคิดว่าตอนที่มันเหมือนผู้ชายเดินแบบมีคนเดินไปเดินมาแล้วพอฉากเต้นเนี้ยเหมือนแบบ เขาหันมาดู
มันไปง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นน่ะดิมัน
เอาถามปอกับเล็กดิ
นี่ไงที่ง่าย ที่ง่ายเพราะมันกระเทยไง
เออ
เอาอีกแล้ว
ไปก๊อปในเรื่องปอมา
เอาอีกแล้ว อืม
เดี๋ยวใส่อนาคตให้เลย
ชีวิตจริง
มันเป็นเรื่องต่อของเรื่องปอเรื่องเนี้ย จริงๆตอนเนี้ยง่ายสุดนะพี่แนะนำนะ ให้เราไปหาภาพท่าเต้นที่เราคิดว่าแบบสักจากฉาก MV อะไรพวกเนี้ยตัดท่อนนั้นน่ะมาใส่แปะแปะไว้ก่อนไปดูนะไอ้ท่อนนี้เราทำแบบนี้นะท่อนนี้ทำแบบนี้นะท่อนนี้รถยนต์เราก็ไปหาฉากจากในหนังใน MV เนี่ยตัดมาวางตัดมาวางตัดมาวาง ก็คือเอาภาพจริงมาวางเลยหรือเราก็ค่อยก๊อปปี้ภาพเขาก็ง่ายดี ฉากนี้ก็ไปหาภาพบ้านมา นอนอันนี้ก็ใช้วาดเอาผสมผสานกัน หรือแบบ motion ท่อนนี้เป็นคำพูดแล้วก็ใช้ motion ของที่อื่นมาวางก่อน
มีเมียพี่ก็มา จบ